สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ ตาไหล วันนี้นะคะ เราจะมาปริทัศน์หนังสือเรื่องกล่องตุ๊กตาใสกับจดหมายของพ่อนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นประเภทนวนิยายสำหรับเยาวชนค่ะ เป็นยังไงล่ะ น่าอ่านกันไหมคะ ค่ะ สำหรับผู้แต่งนะคะ แต่งโดยขจรพัฒน์สุภัทราภิรมย์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลวรรณกรรมแว่นแก้ว ครั้งที่ สิบสาม อีกด้วยค่ะ จำนวนหน้านะคะก็จะมีประมาณ เก้าสิบสี่ หน้า ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเล่าเรื่องย่อโดยสังเขปค่ะ ค่ะ เรื่องราวของต้นข้าวเด็กสาวที่ต้องสูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็ก แต่เธอนั้นได้พบกล่องตุ๊กตาใส ซึ่งภายในเต็มไปด้วยจดหมายที่พ่อทิ้งไว้ให้ โดยแต่ละฉบับนะคะจะระบุถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ต้นข้าวต้องเผชิญในอนาคต จดหมายเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนคำแนะนำอะค่ะ จากพ่อที่ช่วยช่วยนำทางและชี้ชี้แนะต้นข้าวในยามที่เธอนั้นสับสนหรือว่าพบปัญหา ทำให้เธอยังรู้สึกเหมือนมีพ่ออยู่เคียงข้างเสมอมาค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แก่นเรื่องของเรื่องนี้คือ การเรียนรู้ที่จะยอมรับความตาย การเติบโต และการรับมือกับปัญหาในชีวิตด้วยสติค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดเรื่องนั่นเองค่ะ เปิดเรื่องด้วยการบรรยายหรือว่าเล่าเหตุการณ์ของพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ และได้จากต้นข้าวไป ต้นข้าวก็คือลูกสาวของเขาค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการดำเนินเรื่องนะคะ คือความขัดแย้งกับตัวเองค่ะ การก้าวข้ามความเศร้าและการเติบโตขึ้นด้วยตนเอง โดยใช้จดหมายของพ่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ต้นข้าวนั้นค่อยๆคลี่คลายความรู้สึกในใจ และค้นพบความเข้มแข็งของตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลวิธีการดำเนินเรื่อง ก็จะดำเนินเรื่องด้วยการเขียนจดหมาย จดหมายของพ่อเป็นสื่อหลักในการเขียนเล่าเรื่องค่ะ ทำให้ผู้อ่านเกิดความรับรู้ ความคิด ความรัก และคำสอนของพ่อค่ะ ค่ะ การปิดเรื่องนะคะ ก็จะปิดแบบทิ้งท้ายให้คิดค่ะ จดหมายนั้นเปิดโอกาสให้ผู้อ่านได้ตีความต่อเอง ว่าหากเป็นเรา เราจะทำอย่างไรกับคำสอนหรือว่าความทรงจำเหล่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ผู้อ่านจึงไม่ได้รับคำตอบตายตัวค่ะ แต่ถูกชวนให้ครุ่นคิดถึงคุณค่าความรัก ความผูกพันในครอบครัว และการเติบโตของชีวิตค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะคะ ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือต้นข้าวนั่นเองค่ะ เด็กผู้หญิงเป็นศูนย์กลางของเรื่อง และมีตัวละครอื่นๆอีกเช่น พ่อนะคะ แม้ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเหตุการณ์โดยตรง แต่มีบทบาทผ่านจดหมาย ต่อไปก็เป็นแม่ค่ะ แม่ก็ทำหน้าที่ดูแลต้นข้าวแทนพ่อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเพื่อนของต้นข้าวนะคะ ชื่อบัว ซึ่งเป็นเพื่อนรักของต้นข้าวตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ ฉากนะคะ ฉากภายในบ้านค่ะก็คือ ห้องนอนที่เก็บของเก่าเป็นที่ที่พบกล่องตุ๊กตาใสและจดหมายของพ่อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฉากโรงเรียนค่ะ เป็นฉากสะท้อนถึงชีวิตประจำวันของต้นข้าวที่ได้เจอเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เนื้อหาในหนังสือมีการใช้ภาษาที่เรียบง่าย สามารถสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการปริทัศน์หนังสือเล่มนี้ แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย